วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2534 ในคัดเศษที่แล้วมาและตอนที่แล้วมานี้ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 7เมื่อตอนที่ 6 พูดกันถึงตอนที่ 5 กับตอนที่ 6 พูดกันถึงว่าตาย ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วทำท่าจะตายแล้วไปนิพพาน แล้วก็เป็นการข้ามไป ขอย้อนถอยหลังอีกนิดหนึ่ง เข้าโรงพยาบาลเมื่อพ.ศ. 2500 ถ้วน ปีนั้นมีการอะไร เขาแห่ทางชนมากนะ หมายความเขาจะแห่พระเจ้าอยู่หัวทางน้ำ มีการแห่เรือ ไปตอนนั้นพอดี ในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท ตามธรรมดาของคนป่วย ย่อมมีกำลังใจไม่แน่นอนนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผี คำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้ เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดี ความจริงผีน่ะดีแต่ว่าเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทำลายล้างก็ได้ ก็มีความหวาดหวั่นหวั่นใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบาย ผีอาจจะกวนก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้ว ตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะว่ากรมแพทย์ทหารเรืออยู่ก็อยู่กับกรมทหารเรือ ใกล้ที่พระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตากสิน จึงนึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราช ขอให้ท่านมาคุ้มครอง กรุณาโปรดป้องกันด้วย ว่าอาตมาเอง ขออาศัยบุญบารมีของท่านพระมาอยู่ที่ของท่าน ถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายก็ขอให้ป้องกันด้วย ตอนนี้อธิษฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <coughs> หลังจากนั้นก็นอน ถึงเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มเศษ เห็นเขาเงียบกันหมด พยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้ว ก็กลับ ก็บอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขาไม่มาอีกแล้วถ้ามีอะไรก็กดกริ่งไปอยู่ห้องพิเศษตึกที่ 1ตอนนี้ก็ปรากฏว่า มี ก็ใส่กลอนขอโทษนะ ก็ใส่กลอน เมื่อใส่กลอนแล้ว ก็เปิดไฟไอ้ไฟนั้นไฟร้อยแรงเทียน ยังสว่างจ้าอยู่ แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ ก็เป็นนั้นว่า เข้ามุ้งนอน เวลานั้นมุ้งลวดยังไม่มี พอเข้ามุ้งนอนแต่ยังไม่ได้ดับไฟว่าสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหวาดระแวงผี เพราะตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอ ผีจะมีไม่ว่าที่ไหน คิดว่าถ้าสว่างใจสบาย เข้าไฟร้อยแรงเทียนมาให้ ก็เปิดจ้าอยู่ พอนอนศีรษะถึงหมอน จับอานาปานุสติเราต้องกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกภาวนาพุทโธตาม ให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ เพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตู แต่อย่าลืมว่าประตูนั้นใส่กลอน เข้ามานุ่งกางเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวร่างเนื้อเต็ม จะว่าท้วมก็ไม่เชิงท้วมเป็นคนเนื้อเต็ม ใส่เสื้อสีขาวสีสั้น หน้ามีกระเดียดไปทางเจ๊กนิดๆท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายืนอยู่ข้างเตียง อาตมาก็มอง ดูแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้ม ท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอาตมามองอาตมาก็ไม่ยิ้ม เพราะว่าไม่รู้ว่าใครกันแน่คือจิตสงสัย ถามจึงถามว่าท่านคือใคร ท่านผู้นั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงใคร ท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเรื่องผีของท่าน ก็บอกกับท่านว่า อาตมาพูดถึง พระเจ้าตากสินมหาราช ท่านก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินจึงมา ก็ถามว่านี่พระเจ้าตากสินจริงๆหรือยังไง ท่านสามารถสงสัยตอนไหน ก็บอกกับท่านว่าพระเจ้าตากสินจริงๆทำไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้างถนนแบบนี้ล่ะ นุ่งกางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแขนสั้น ท่านก็เลยถามว่าพระราชาน่ะจำเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เวลานี้มันเป็นเวลาไพรเวท ก็บอกกับท่านบอกว่า ความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาครบถ้วน เพราะว่าไม่มีความจำเป็นในการหนักหรือการลงรัง ถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตกนรก ท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกนรก ถามว่าทำไมจึงไม่ตกนรก ผมก็เลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมบวช ก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่า พระรัชกาลที่หนึ่ง สั่งประหารชีวิตใช่ไหม ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่ารู้มาจากใคร แล้วก็ทำไมถึงไม่จำ ถามว่าจำอะไร บอกจำเรื่องเก่าที่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิ จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ฆ่าพระเจ้าตากสิน แล้วใครรับพระเจ้าตากสิน แล้วไปส่งพระเจ้าตากสินที่ นครศรีธรรมราช ให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตากสินบวชเป็นพระ พอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมด บอกไม่รู้ เวลานู้ไม่รู้เวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นโรคกระเพาะท้องมันอืด แต่ก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตากสิน ท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ท่านเห็น แล้วท่านก็เลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ ทรงเครื่องกษัตริย์พร้อมมูลบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านมีความงามสง่ามากพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านมาเวลานั้นเป็นเวลาหน้ายังหนุ่มๆอยู่ รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวย ลักษณะเพียบพร้อมทุกอย่างลักษณะบริบูรณ์ดีมากมีการคล่องแคล่ว และท่านก็คุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับ อยู่ในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุ้มครองท่าน ไม่ยอมให้ผีหรือไสยศาสตร์ใดๆมาทำอะไรกับท่านได้เลย ก็ถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าเวลานี้ผมยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็โง่ ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ท่านตอบว่า ท่านเจริญกรรมฐานแล้วใช่ไหม ก็บอกว่าใช่ ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหน นี่ผีกับคนทะเลาะกัน พอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้หมาหอนอีกแล้ว ยินเสียงหมาเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หมาหอนกันใหญ่ ก็เลยบอกก็เลยกำลังใช้กำลังใจนิดหน่อย ก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจ ว่าพระเจ้าตากสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเจ้าตากสินปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิตใช่ไหม ถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดี พูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดี แต่ควรจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ตาย แล้วใครทำให้พระเจ้าตากสินไม่ตาย ก็บอกไม่รู้ ท่านก็เลยบอกว่าท่านเล่าประวัติความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านก็เล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าตากสินจริงๆท่านไม่ได้ตาย แผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมด รอหนึ่งเป็นผู้รับแผนด้วยความจำเป็นและจำใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอหนึ่งกับพระเจ้าตากสินฆ่ากันไม่ได้แน่ เพราะพระเจ้าตากสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายของรอหนึ่ง แต่การที่สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็ก แต่การที่สามอยู่วัดกันมาด้วยกัน แต่การที่สี่ ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทำงานรบร่วมกันมาประการที่ห้า พระเจ้าตากสินเป็นลูกเขยของรัชกาลที่หนึ่ง เพราะลูกสาวของรัชกาลที่หนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจ้าตากสิน ถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็จะคิดว่าฆ่ากันไม่ลง และแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากัน พระเจ้าตากสินต้องออกก็เพราะว่าเป็นหนี้ เจ้าสัวเมืองจีนเขาจะเข้ามา ก็เรียกว่าเขาจะเข้ามาทวง หนี้ ไอ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบี้ยชำระที่ชำระก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยแล้วก็กู้กันใหม่ ก็มีความจำเป็นจำใจต้องสละราชสมบัติ วางแผนให้รัชกาลที่หนึ่งกับพระราชวังบวร เวลานั้นเมืองเขมรแข็งเมืองพอดี ไปตีเมืองเขมร ให้นำลูกชายทั้งสององค์ไปด้วย เพราะถ้าตีเมืองเขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องเอามา ให้ครองเมืองเขมร แล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนคร ท่านก็บวชและแกล้งทำเป็นคนสติฟั่นเฟือน แต่ถ้าว่าพญาสันให้ไปทวงหนี้ ทวงสวย ที่อยุธยากลับไปคบคิดกับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยา กลับมาจับพระเจ้าตากสิน พญาสันนี่โง่มาก ในที่สุดพระยาอภัยที่เป็นหลานรัชกาลที่หนึ่งอยู่นครราชสีมา ยกทัพมาจับพญาสันบุรีฆ่า แล้วก็ปล่อยพระเจ้าตากสินให้อยู่ตามสบายในเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเข้ามา ทราบว่าทางเมืองกรุงเทพวุ่นวายก็ไม่ได้ตีเขมร เมื่อกลับเข้ามาแล้ว ก็พักทัพ อยู่ที่ทางบางกะปิ ยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นยังไงกันแน่ ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัว มาถึงที่วัดสะเกตที่เรียกวัดสะแกก็สระผมที่นั่นจึงเรียกว่าวัดสะเกต หลังจากนั้นก็เข้าพระนคร ลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยาก ก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาภิเษกคือฆ่าพระราชาองค์ต้น องค์ก่อน แล้วขึ้นราชาภิเษกใหม่ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะไปทั้งสืบสันตติวงศ์ ที่ต้องชำระหนี้เขา อันนี้เป็นเรื่องโกงหนี้กัน เมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษที่ต้องประหารชีวิตนั่นแหละ ใส่ถุง การฆ่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจันทร์ แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่จะอยู่กระสอบต้องมาเป็นใคร และในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราช ก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานำไป แล้วลูกชายพระเจ้าตากสินขององค์โตค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช องค์รองลงมาก็เป็นพ่อค้าสำเภา ท่านเล่าให้ฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไป คุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จ ไปถึง 5:30 ท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับ ผมจะต้องลากลับ ถ้าถามว่าผีแล้วว่าไง ถ้าบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อไปไม่จำเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอน เมื่อท่านจะกลับก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อน มาที่นี่ไม่มีสตังค์ใช้เลย มีสตังค์ติดกระเป๋ามาแค่20 บาทไอ้เงิน20 บาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำ เงินที่มีอยู่ประจำตัวมีเท่านี้ คือมี20 บาทก็เพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบ้างเลี้ยงพระหมดบ้างบางเลี้ยงพระบ้างหมดไป ท่านถามว่าจะเอาอะไร ก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้คนเล่นหวย3 ตัวกันมีหวยไหม3 ตัวบนก็ได้2 ตัวล่างก็ได้ ท่านก็บอกว่าสมัยเรา ใช้ศัพท์ว่าสมัยเรา สมัยเราเราไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถามท่านว่าทำไมจึงใช้ศัพท์ว่าสมัยเรา คำว่าเรานี่หมายว่าเคยเกิดร่วมกันท่านก็บอกว่าใช่ สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกัน แต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัท อย่าเล่าเรื่องรายละเอียดเลยนะ อาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวดงก็ได้ ชาวอะไรก็ได้ชาวได้ทั้งหมด แต่ไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวย3 ตัว2 ตัวประเภทนี้ไม่มีมีแต่หวยกขอ ท่านบอกว่ามันมีแต่หวยกอขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมบังเอิญมีสตางค์ติดกระเป๋ามา25 สตางค์ ท่านก็ฟักสตางค์โยนลงไปใต้เตียงเห็นเลข25ชัด แล้วท่านก็ลากลับ พอตอนเช้าหลานชายคือ จ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอก ก็พันจ่าเอกกุหลาบนึกนามสกุลไม่ออก ก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ่าเอกสุนทรเธอรู้อยู่ว่าอาตมาเคยเจริญกรรมฐานรู้เลขหวย แต่เวลานั้นเลิกเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบาย จิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบ้างครับหลวงอา ก็เลยตอบว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตากสินมาหา เธอก็ถามว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องความลับ ถ้าขืนคุยไปข่าวออกไปหลวงอาก็กลายเป็นคนบ้า เป็นว่าพระเจ้าตากสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตากสิน ท่านก็เล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นี้นิดหน่อย แล้วบอกว่าหลวงอาเกิดในสมัยนั้น แต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอก เพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีแต่เลข จับยี่กี เขาไม่มีเลขท้าย3ตัวขอเลขท้าย3ตัวท่าน ถ้าบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังค์มา25 สตังค์ เอาเหรียญสลึงแต่มันเป็นเลข25 สตังค์ โยนลงไปใต้เตียง พอเขาฟังเท่านั้นปรากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ข่าวมันไปเร็วจริงๆตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในโรงพยาบาลนอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมด ไอ้ข่าวอะไรนี่ไม่สำคัญเท่าข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนัก ฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่า เธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวย เธอตีกันทันทีว่า25นี่ต้องเป็นคู่ล่าง เลขท้าย2ตัวข้างล่าง เล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <coughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูก ได้เงิน1ถุงข้าวสาร ให้ก็สอบข้าวสารลองคิดดูเท่าไหร่ ได้แบงค์ใบละ100 1ข้าวสอบข้าวสาร ในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจำไม่ได้ เป็นจ่าเอกเขาไล่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้า ก็รวมความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกัน จำภาพได้ชัด ว่าภาพพระเจ้าตากสินกับภาพที่เขาปั้นนั้นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าซุงในเวลาปัจจุบัน แต่เรื่องนี้มันก็แปลก เวลาเขาปั้นเฉยๆธรรมดาธรรมดาท่านเจ้าของก็มาติน่อนแต่งนี่ ให้แต่งตรงนั้นแต่งตรงนี้เอาภาพตอนที่ตีฟันฝ่าข้าศึกจากอยุธยา ออกไปทางด้านชลบุรี เมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนเหมือนมาก พอปิดทองแล้วหน้ากลายไปอย่างหนึ่งอันนี้เป็นอัศจรรย์ ปิดทองแล้วมองไม่เหมือน แต่ก็ไม่เป็นไร ก็บางทีใครอาจจะสงสัยว่าทำไมปั้นพระรูปพระเจ้าตากสินที่วัดท่าซุง จึงไม่เหมือนที่ ธนบุรีก็ต้องตอบว่าปั้นตามภาพ แล้วก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติ เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เล่ากันตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นตกมาอีกคืนหนึ่ง เวลาประมาณสัก4 ทุ่มก็มีคนคนหนึ่ง มานั่งเก้าอี้ที่หน้าห้อง มีลูกน้อง 2-3 คนคนนี้อ้วนๆเตี้ยๆผิวคล้ำ แล้วก็ชะโงกหน้าเข้ามา บอกท่านขอรับ ไม่เป็นไรหรอก ไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็หายแต่ระวังนะโรคต่อไปจะมาอีกใหม่ โรคต่อไปนี้จะมีอาการร้ายแรงมาก ท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึง2 ปี ถ้านอนไม่ถึง2 ปีก็อยู่ไม่ได้ ถ้าออกจากโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่าย12 ครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ ถามว่าทำไมท่านบอกว่าเป็นกฎของกรรม ถามท่านว่าเป็นใครท่านบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ เขาเป็นเจ้ากรมแพทย์ใหญ่ ก็เป็นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถาม เรือเอก จ่าเอกนะเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอกสุนทรสันทุวรรณ ถามคนนี้คือใครเธอก็ตอบว่าคนนี้คือหมอสงวน เคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่และเจ้ากรมกันเอง และในที่สุดคืนที่3ก็มีปรากฏว่าเวลาเดียวกันมีคนรูปร่างเหมือนฝรั่ง มายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามพวกนายทหารพวกพยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกว่าหมอเล็ก รูปร่างคล้ายๆฝรั่ง ก็เป็นว่าในปีพ.ศ. 2500 ปีนั้นเป็นวันตัดเชือก คือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนัก แต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์ พระท่านไปค้นสตังค์ในกุฏิได้มาอีก180 บาท หลงอยู่ตามหนังสือบ้างอะไรบ้าง ก็รวมความมีสตังค์จริงๆ200 บาท เครื่องอุปกรณ์การใช้ก็ไม่มี แต่คนบางนมโคก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลย แต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันแต่คนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้อง หมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวีระแล้วก็ปล่อยเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้สตางค์เขาถูกหวยเขาให้สตางค์แล้วก็ใช้โน่นใช้นี่ซื้อกินตามที่ต้องการของคนป่วย คือบางทีอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจแล้วไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกก็แล้วกัน ก็ใช้เขาซื้อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือเอกสุนทรสุนทรเนี่ยมีความห่วงใยมากกับคุณกุหลาบ พันจ่าต่อมาเป็นเรือตรีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดี ต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวย ก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตากสินก็ไม่มาให้ หลังจากนั้นคืนหนึ่งหลวงพ่อปานก็ปรากฏ ว่าจงให้หวยเขาที่คนที่ จะได้มีสตางค์กิน มีสตางค์ใช้ ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองครับ เรื่องฌานสมาบัติมันฟั่นเฟือนได้เรื่องทิพยานฟั่นเฟือนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้น ท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเขาหลายตัว แล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้ แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นทั้งเวลานั้นไม่ทราบว่าหมอชื่ออะไร นึกไม่ออก เธอมาดูอยู่เป็นปกติทุกวัน ก็บอกอาจารย์ครับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคัน บอกเอางี้ก็แล้วกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัว เธอก็ไปเล่น100 บาทมันก็ได้300 บาท เธอก็เงิน100 บาทเก็บเอาทุนเก็บ งวดที่สองก็เล่น200 บาทก็ได้มา600 บาท งวดต่อไปก็เอา600 บาทแทง แทงเรื่อยขึ้นไปถึง1,000 บาท พอถึง1,000 บาทก็เล่นคราวละพันคราวละพัน เวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคา 6,000 บาท แต่ว่าปีนั้นขึ้นราคาเป็น 9,000 บาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้ เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมัน ก็ให้เธอคราวละตัว เธอจะรวยเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ก็รวมความว่าการป่วยเขานั้น มีแขกมากประจำทุกวัน ทางท่าราชบดิตข้างบน พอมาถึงปั๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวีระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ ยามก็ใจดีถ้าบอกมหาวีระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันที และยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่ว่ายามเกรงว่าจะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไร ก็เป็นนั้นว่าอาหารกับการกินบริโภคก็บริบูรณ์ทุกอย่าง อาหารมันเต็มโต๊ะเกินที่จะกินคนไข้สัก10 คนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้ทั้ง10 คนก็กินหมด ในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาล พยาบาลต้องทำความสะอาดห้องอาหาร เพราะเป็นห้องพิเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้าง แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้ อึ่งทอดน่ะ อาตมากินไม่ได้ ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัว แต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอึ่งทอดมาถวายหนึ่งตัว วันต่อมาปรากฏอึ่งมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน มารู้ภายหลังบอกว่าทหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอึ่งกับเหล้า กระซิบบอกแขกที่มาบอกอาจารย์นี่ชอบกินอึ่งทอด อึ่งทอดนั้นมีมากทุกวัน ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็จบกันแค่อึ่ง เพราะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี